คุณคิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีสองท่านครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเรื่องนี้คุณคิงให้ชื่อไว้ว่าวันที่เข้าเวรเป็นเรื่องของคุณคิงเองเลยไหมคะ
ครับ ครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ
มาฮะคุณคิงเรื่องนี้เกิดขึ้นนานยังครับ
ืม
เรื่องนี้เกิดมาประมาณ10 ปีที่แล้วครับผม
ค่ะ
อืม
ครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนที่ผมเข้าไปทำงานใหม่ๆในที่ทำงานแห่งหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานราชการเนี่ยแหละนะครับ
ครับ
ซึ่ง สถานที่ที่ผมไปทำงานเนี่ยก็จะเป็นตึก สี่ชั้นนะครับตึกสี่ชั้นแล้วก็พอเข้าไปอยู่ปุ๊บพี่ๆก็จะแจ้งว่าเวลาเข้ามาทำงานเนี่ยจะต้องมีการมาเข้าเวรเพื่อทำการรักษาการทำการรักษาความปลอดภัยอาคารสถานที่อ่ะ24 ชั่วโมงก็คือเข้า8
ครับ
โมงเช้าออก8 โมงเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ
อืม
ทีนี้ผมก็ ด้วยความที่เป็นเด็กเข้าไปใหม่แล้วก็โดนพี่ๆบรีฟว่าเฮ้ยต้องเข้าแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ตื่นเต้นกับการเข้าเวรครั้งแรกนะครับ
อืม
อืม
ก็เอาไปว่าเอ้ยแค่เข้าเวรครั้งแรกมันก็ตื่นเต้นขนาดนี้แล้วคงไม่มีอะไรตื่นเต้นไปมากกว่านี้หรอกผมก็คิดอย่างนี้เพราะว่าที่ทำงานผมเนี่ยก็ค่อนข้างจะอยู่ในกรุงเทพอยู่กลางเมืองพอสมควรนะครับ
ครับ
ทีนี้พอถึงวันเข้าเวรจริงๆ ผมก็โอเคปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจนเรียบร้อยเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เลยเดินด้วยความที่อาคารมันมีสี่ชั้นนะครับก็เราจะต้องเดินตรวจทุกๆชั้นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่
อืม
นะครับก็จะตรวจ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะครั้งหนึ่งแล้วก็หลัง4 ทุ่มหนึ่งครั้ง ช่วง1 ทุ่มก็ไม่มีอะไรครับก็เดินตรวจตาดูปิดไฟปิดน้ำเรียบร้อยหรือเปล่าก็ไม่มีอะไรพอ4 ทุ่มรุ่นพี่ผมก็บอกว่าน้องเดินขึ้นไปตรวจนะขึ้นไปตั้งแต่ ชั้นสี่ไล่ลงมาจนถึงชั้นหนึ่ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน ผมก็เดินขึ้นไปชั้นสี่ซึ่งชั้นสี่เนี่ยจะเป็นชั้นที่ทะลุขึ้นไปถึงดาดฟ้าได้
อืม
นะครับแล้วก็ไล่ลงมาชั้นสามจะเป็นห้องประชุมห้องทำงานต่างๆทีนี้พอเดินลงมาถึงชั้นสาม พอเดินมาถึงชั้นสามผมก็เดินตรวจก็มีความรู้สึกว่าเหมือนได้ยินเสียงเหมือน เวลาที่เราปิดคอมแล้วเหมือนเราไม่ได้ปิด power supply ตัวเครื่องกันไฟอะครับกันไฟกระชากแล้วมันจะดังตีดตีดตีดอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อืม
ผมก็เลยแบบเอ๊ะห้องไหนเปิดทิ้งไว้หรือเปล่าเราก็จะมีกุญแจที่สามารถเข้าได้ทุกๆห้องทุกแผนกผมก็เลยเดินไปเดินไปเพื่อจะไปตรวจดูว่ามีใครลืมปิดเครื่องหรือเปล่า
อืม
ขณะที่กำลังเดินไปนะครับอาคารเนี้ยจะประกอบไปด้วยกระจกซะมากนะครับโดยส่วนมากจะเป็นประตูหน้าต่างกระจกหมดเลยผมก็เดินเดินไปปุ๊บประตูจะเป็นบานสวิง
อืม ครับ
ก็ผมก็กำลังเดินเข้าไปกำลังจะ หยิบกุญแจขึ้นมาเพื่อที่จะไขกุญแจเข้าไปเปิดดูในห้องนั้นว่าใครลืมปิดคอมหรือเปล่าอุปกรณ์หรือเปล่า เดี๋ยวจะเกิดไฟไหม้เดี๋ยวจะเกิดปัญหา ผมกำลังหยิบลูกกุญแจขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆ บรรจงเสียบลูกกุญแจเข้าไปใน ช่องกุญแจ
อืม
ปรากฏว่า ผมยังไม่ได้ออกแรงอะไรเลยครับประตูเหมือนโดนดึงเข้าไปจากข้างใน
อุ๊ย
อืม
ดึงแรงไหม
ดึงแรงครับกระชากเลยครับ
อุ๊ย
ค่ะ
ผมก็ตกใจผมก็เฮ้ยพอเฮ้ยเสร็จปุ๊บเราก็แบบ มองซ้ายมองขวา ไม่มีใครมีผมยืนอยู่คนเดียวแล้ว การต้องบอกว่าการตรวจเวรเนี่ยหลัง4 ทุ่มเราจะทำการปิดไฟ ตามชั้นลงมาเพราะว่าอาศัยเป็นไฟที่ส่องมาจากถนนนะฮะเข้ามาในช่องกระจกเนี่ยแทน ก็บรรยากาศมันก็จะมืดๆนะครับพอมืดๆเสร็จปุ๊บผมก็ ดูเหมือนไม่มีใครก็เลย แบบตะโกนแบบว่ามีใครทำงานอยู่ไหมครับ ผมเข้ามาตรวจเวรครับ
อืม
เงียบครับ
อืม
ไม่มีคน ผมก็เลย ค่อยๆแนบหน้าไปใกล้ๆกระจกทีละนิดทีละนิดแล้วก็ชำเลืองมองในห้อง คือในห้องเนี่ยจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่แล้วก็จะมีการกั้นห้องซึ่งเป็นห้องของระดับหัวหน้าแผนก สองห้องอยู่ข้างในเป็นห้องเล็กๆนะครับ
ครับ
ผมก็ชำเลืองไปแป๊บหนึ่งสายตาเรามองเห็นเหมือนเป็นคนเดินผ่านวูบหนึ่งไป ผมก็เลยตะโกนว่าใครครับใครอยู่ในห้องครับ
อืม
ก็เงียบ ไม่มีใครผมก็เลยแบบ เราเป็นเวรแล้วไม่เป็นไรเราเข้าไปตรวจได้ผมก็เลยเดินเข้าไป ในห้องทำงาน ก็จะมีแสงสลัวสลัวจากข้างนอก วันนั้นไม่รู้เป็นไรครับผมลืมเปิดไฟ เราก็เดินมืดๆสลัวสลัวไปนิดนึงก็เดินดูรอบห้องปรากฏว่า ก็ไม่มีใครแล้วก็เห็นคอมเครื่องนึงเปิดอยู่ผมก็เลยเดินไปปิดให้เป็นที่เรียบร้อยเสร็จปุ๊บกำลังจะเดินออกมาปรากฏว่าหางตาผมเนี่ย เห็นคนเดินอีกแล้วแต่เดินอยู่ในห้องเล็ก
อืม
อืม
ผมก็เลยยังไม่ชัวร์ผมเลยตะโกนอีกรอบหนึ่งว่า มีใครทำงานอยู่ไหมครับถ้าไม่ทำผมจะล็อกห้องกันนะครับ
อืม
เงียบครับ พอเงียบผมก็เลยเดินเข้าไป ในห้องเล็กมันจะมีสองห้องซ้ายกับมือกับขวามือผมเลยเดินไปห้องซ้ายปรากฏว่าห้องที่ผมเห็นคนเดินเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีใครสักคนณวินาทีนั้นสิ่งเดียวที่ผมคิดได้ก็คือเราควรจะเอาตัวเองออกจากจุดนี้พอผมเดินเดินเดินมาก็เลยรีบออกจากห้องแล้วก็ไขกุญแจล็อกให้เรียบร้อย แล้วผมก็รีบเดินออกมาจากห้องนั้นนะครับเพื่อที่จะลงไปชั้นสองชั้นหนึ่ง
อืม
เดินได้แค่3 ก้าวครับพี่เจมส์
ค่ะ
เสียงเขย่าประตูกึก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 
อืมจากข้างในที่เราล็อกไว้แล้ว
จากข้างในห้องที่ผมล็อกแล้วผมเลยหันไปอีกรอบหนึ่งแวบเดียวที่เราเห็นนะครับแวบเดียวประมาณสัก2 วิเห็นมีคนยืนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ เท่านั้นเองครับ ผมก็ไม่สนใจห้องอื่นแล้วครับผมก็รีบรีบเดินจ้ำจ้ำจ้ำลงมาอยู่ที่ชั้นสอง แล้วก็เดินมาที่ชั้นหนึ่ง แล้วรุ่นพี่ก็ถามเป็นอะไรอะหน้าตาตื่นๆผมก็บอก พี่จะบอกกลางคืนเขาไม่ให้เล่า
อืม
แกก็บอกเดี๋ยวค่อยคุยกันพรุ่งนี้ไปไปไปอาบน้ำอาบน้ำมันหลัง4
อืม
ทุ่มแล้วอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าได้
ครับ
ผมก็โอเคครับครับพี่ผมก็เลย ขึ้นไปอาบน้ำที่ชั้นสองนะฮะก็คือแบ่งกันว่ารุ่นพี่อยู่ชั้นหนึ่งผมอยู่ชั้นสองขึ้นไป
อืม
ในอาคารเนี่ยจะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำให้เรียบร้อยผมก็เข้าไปอาบน้ำทำภารกิจส่วนตัว ขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่ ผมก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาในห้องน้ำผมเลยตะโกนไปว่า พี่ขึ้นมาตรวจเวรเหรอครับ
อืม
เงียบ แล้วผมก็ฉุกคิดได้ว่าการที่จะเข้ามาในห้องน้ำได้เนี่ย ห้องน้ำมันจะแยกเป็นห้องน้ำชายหญิงครับจะมีด้านหน้าจะมีประตูหนึ่งชั้นก่อน
ครับ
แล้วพอเปิดประตูชั้นนั้นเข้ามาปุ๊บถึงจะแยกเป็นห้องอาบน้ำห้องส้วมข้างในก็จะมีประตูอีกชั้นหนึ่ง
อืม
ผมก็มาคิดได้ว่าเอ๊ะทำไมไม่มีเสียงเปิดประตูชั้นนอก
อืม
ก่อนจะเดินเข้ามา ก็เลยยืนนิ่งๆอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็ถามไปรอบหนึ่งว่าใครครับ เงียบครับแต่มันมีเสียงเหมือนคนกำลัง ทำอะไรสักอย่างอยู่ข้างนอกซึ่งเป็นอ่างล้างมือนะครับ
อืม
ผมก็เลยนิ่งๆก็เลยแบบ คงไม่มีอะไรมั้งสงสัยหูแว่วหูฝาดไป ก็เลยอาบน้ำต่ออาบน้ำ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 แล้วพออาบน้ำเสร็จก็เลยหันกลับมาจะมาคว้าผ้าเช็ดตัว ปรากฏว่า ผ้าเช็ดตัวผมที่แขวนอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีราวแขวนครับผมใช้วิธีการพาดขึ้นไปบน ขอบประตูด้านบนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมกำลังจะเอื้อมไปหยิบผ้าเช็ดตัว สิ่งที่ผมเห็นคือ มีมือสองข้าง เกาะอยู่
อา
ที่ขอบประตูด้านบนใกล้ๆกับผ้าเช็ดตัวผม
อืม
ลักษณะมือเขาจะ มือเล็กๆเหี่ยวๆนิดนึงผมก็ชะงัก เราคิดในใจบอกเฮ้ย นี่เข้าเวรครั้งแรกรุ่นพี่รับน้องขนาดนี้เลยเหรอแกล้งเราขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ผมก็เลยแบบ กั้นใจแล้วก็เปิดฝักบัวเบาๆแล้วตอนแรกนะฮะแล้วก็รอสักพักหนึ่งก็เด้งเปิดสุด แล้วก็เอาน้ำสาดขึ้นไปข้างบน แล้วมือนั้นก็แบบเหมือนดึงปุ๊บ หายไปผมก็เลยรีบคว้าผ้าเช็ดตัวแล้วก็เปิดประตูกะว่าแบบโอ้รุ่นพี่เล่นขนาดนี้เลยเหรอ
อา
ปรากฏว่า ว่างเปล่าครับ ไม่มีใครสักคนรอยน้ำที่ผมสาดอยู่ถ้าโดนมือคนอย่างน้อยก็ต้องเป็นรอยแบบไหลเป็นทางลงมา หรือถ้ามีคนอยู่จริงๆ เขาก็จะต้องเปิดประตูชั้นนอกซึ่งประตูเนี่ยก็จะเสียงดังมากเลยนะฮะเอียดอาร์ตมากเลยอะ
อืม
อืม
ปรากฏว่าตรงนั้นน่ะมีผมยืนอยู่คนเดียว
อืม
ห้องน้ำอื่นก็ไม่มีคน
ไม่มีคนครับห้องน้ำจะมีอยู่2ห้องกับห้องอาบน้ำ1ห้องเป็น3ห้องนะครับ
ครับ
ไม่มีใครเลย
อืม
ผมก็เลยเดินไปเปิดที่ประตูชั้นนอกพอผมเปิดปุ๊บมันก็ดังแอดเสียงดังผมก็ว่า เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ ทำไมถึงไม่มีเสียง
อืม
ผมก็แบบอาการไม่ค่อยจะดีแล้วก็เลยรีบรีบเข้าไปที่ห้อง แล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย ระหว่างนั้นก็ พยายามครับพยายามจะสวดมนต์ไหว้พระก่อนที่จะ เดินไป ส่องหน้าต่างดู แต่ฉีกสักนิดนึงก็ปรากฏว่าไม่มีอะไร ผมพักอยู่ที่ชั้น2เนี่ยชั้น2ก็จะเป็นห้องพักเวรเล็กๆนะครับ
ครับ
ขนาดพอดีนอน1เตียงก็มองๆรอบๆก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะเป็นห้องกระจกรอบๆแล้วก็ประตูข้างหน้าจะเป็นประตูกระจก
อืม
บานใหญ่ๆผมก็มองแล้วโอเคคงไม่มีอะไรงั้น ปกติเขาจะให้เปิดไฟตรงโถงทางเดินได้แค่หลอดเดียวนะฮะแค่พอส่องเห็นทางนิดหน่อยผมก็เปิดไว้แล้วก็ปิดไฟในห้องทั้งหมดเพื่อที่จะนอน
อืม
ทีนี้พอ กำลังจะนอนเนี่ย ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเขย่าประตูกึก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  ทั้งที่ประตูเราล็อกแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็อาคารหลังเนี้ย หลังเวลา 4 ทุ่มจะถูกปิดล็อกอัตโนมัติ ไม่มีใครสามารถเข้าได้ยกเว้นคนข้างในเปิดให้
อืม
ผมก็เลยไลน์ไปหารุ่นพี่ข้างล่างบอกพี่ พี่เดินขึ้นมาชั้น2หรือเปล่า พี่ก็บอกไม่นะพี่อยู่ข้างล่าง อ๋อโอเคครับครับได้ครับไม่เป็นไร แล้วผมก็เลย คืนนี้คงจะต้องไม่พลาดการสวดมนต์ไหว้พระชุดใหญ่ ก็เลยสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็นอน นอนหลับไป <coughs> ต่อไปครับขณะที่นอนอยู่เนี่ย มันมีความรู้สึกว่า ตอนที่เรานอนอยู่ สักพักหนึ่งผ้าห่มที่เราห่มคลุมตัวอยู่ครับ มันค่อยๆไหล ไหลลงไปไหลลงไปลงไปจากหน้าอกผมไปจนถึงเอว
อืม
ตอนนั้นผมรู้สึกตัวแล้วแต่ไม่กล้าลืมตา คิดว่า เฮ้ยโดนรับน้องจากรุ่นพี่อีกแล้วเหรอ แต่ก็มานึกได้แบบห้องมันล็อก ไม่มีใครเข้ามาหาผมได้แน่นอน
อืม
ผมก็เลยรวบรวมความกล้าแล้วก็กระตุกผ้าห่มปรากฏว่า ปกติถ้าเรานอนแล้วเราผ้าห่มมันไหลๆไปตามการขยับตัวของเราเนี่ย ถ้าเรา กระตุกผ้าห่มมันจะต้องไหลต้องถูกดึงกลับขึ้นมาที่เดิมใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ในขณะที่ผมกำลังหลับตาและกระตุกผ้าห่มปรากฏว่ามันมีแรงฉุดครับ
อืม
เหมือนผมกำลังดึงผ้าห่มขึ้นมาแล้วมีคนดึงไว้อีกฝั่งหนึ่งมีคนรั้งไว้ใช่ครับผมก็เลยรีบลืมตาขึ้นมาปรากฏว่าภาพที่ผมเห็นคือชายผ้าห่มผมอ่ะมันถูกยกขึ้นแล้วพอผมลืมตาปุ๊บเหมือนมันถูกปล่อยมือแล้วทิ้งลงมาโดนเท้าผม
มีคนรั้งไว้
อืม
โอ้โฮ
เท่านั้นเองครับพี่เจมส์ <laughs> ผมไม่สนใจอะไรแล้ว ลุกพรวดพราดขึ้นมาได้ปุ๊บรีบเปิดประตูวิ่งลงไปชั้นล่างไปเคาะประตูห้องพี่ข้างล่างไอ้เขาบอกเฮ้ยน้องเป็นไรผมบอกพี่ผมขอนอนด้วยได้ไหมครับเขาบอกเอ้าทำไมอ่ะไม่อยู่ข้างบนหรอวะ นะพี่นะครั้งแรกผมขอก่อนครั้งต่อไปผมจะไม่นอนด้วยแล้วผมก็ขอนอนกับพี่เขาพอรุ่งเช้าขึ้นมา ก็ทำหน้าที่ส่งเวรเรียบร้อยแล้วก็เลยไปถามพี่ที่แผนกชั้น3ที่ผมเจอเหตุการณ์แปลกๆนะครับ
ครับ
ว่าผมเจอแบบนี้แบบนี้เมื่อคืนมันคืออะไรยังไงพี่ๆก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กแล้วก็บอกว่าเจอจริงเหรอบอกใช่พี่เจอเหมือนมีคนเดินอยู่ในห้องเนี้ย
อืม
แกก็เลยบอกว่ามานี่มาตามพี่มาแกก็เลยพาผมเดินเข้าไปในห้องเล็กที่ผมเดินเข้าไปตรวจเมื่อกลางคืนนะครับ แกบอกเห็นอะไรไหมมุมห้องบอกอะไรพี่ ในมุมห้อง หลังตู้เอกสารจะมี น้ำแดง น้ำเปล่าอย่างละขวดแล้วก็พวงมาลัยวางอยู่
อืม
หลังจากนั้นพี่ก็เล่าให้ผมฟังว่าก่อนหน้าที่ผมจะเข้ามาทำงานประมาณ5 ปี มีคุณป้าลูกจ้างท่านหนึ่ง เกิดอาการวูบระหว่างที่ทำงานอยู่หมดสติไปและแกก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อืม
หลังจากนั้นมาพี่ๆในแผนกก็มักจะเจอว่าถ้าทำงานดึกๆมักจะเห็นคุณป้าคนนี้แกเดินอยู่ในแผนกของเขา
อืม
เหมือนแกยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่ทำงานเหมือนแกยังห่วงงานที่แกทำอยู่เงี้ยครับ
อืม
เพราะพี่แกบอกว่าตอนนั้น แผนกเขาเป็นแผนกบัญชีนะเขาบอกว่าเหมือนคุณป้ากำลังทำเรื่องเกี่ยวกับบัญชีอยู่แล้วแกก็แบบว่าวันนี้ทำไมพี่ปวดหัวจังเลยปวดขมับมากปวดขมับมากปรากฏว่า สักพักแกก็วูบแล้วก็เหมือนกับเส้นเลือดในสมองแตกก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อืม
อ๋อ
เขาก็เลยเล่ากันว่าแกยังคงวนเวียนกับงานที่แกยังทำค้างไว้อยู่ไม่จบสักที
อื
ค่ะ
ม
ผมก็เลยบอกว่างั้นผมขอดูหน่อยได้ไหมครับยังเก็บไว้อยู่ไหมเอกสารที่แกยังทำอยู่บอกมีเป็นสมุดบัญชีเก็บมาให้ดูสิ่งที่ผมเห็นก็คือแบบผมก็เห็นก็คือเหมือนกับแกกำลังจะสรุปยอดเงินของเดือนนั้น แล้วมันเหลืออยู่มันขาดอยู่แค่2บรรทัดสุดท้ายคือแกลง
อืม
detail หมดแล้วเหลือแค่ตัว ยอดรวมของเงินผมก็บอกว่าพี่ ผมว่าป้าแกน่าจะห่วงเรื่องงานผมว่าเรามาทำงานของป้าให้เสร็จไหมครับ
อ
หืมื
ม
คือมันเหลือแค่2บรรทัดสุดท้ายนะฮะสมมุติแบบยอดเงินบวกมาแล้ว12บรรทัดบรรทัดสุดท้ายเป็นซัมอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้ลงซัม
อืม
อืม
บอกว่า มาเรามาซัมให้ป้ากันเถอะก็เลย รวมยอดเงินให้แกแล้วก็เขียนว่า ปิดบัญชีด้วยปากกาสีแดงบอกว่าเนี่ยป้าแกคงจะห่วงแบบนี้แหละ
อืม
โอ้ยขนลุกครับ พอพูดเสร็จ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือขวดน้ำแดงซึ่งมันตั้งอยู่หลังตู้มันไม่ควรจะล้มอะครับขวดน้ำแดงมันเหมือนโดนปัดแล้วล้มลงมา
อืม
อืม
แล้วน้ำแดงบางส่วนกระเด็นมาโดนสมุดบัญชีเนี่ยผมเลยว่าโอเค ถือว่าคุณป้ารับรู้ประทับตาแล้วนะครับผ่านปิดบัญชีเท่านั้นเองฮะวงแตกครับ
อืม
หรือป้าเขาไม่พอใจหรือเปล่าคุณไปแย่งงานเขาทำหรือเปล่า
อันนี้ผมก็ลืมคิดไปนะหรือเราไปแย่งงานคุณป้าป้าไม่ได้
แล้วแต่เออนานาจิตตังแล้วแหละแต่คือเราก็ถือว่าเราก็
เออเออ <coughs> อ่ะเจตนาดีเจตนาดี
ปิดบัญชีเออ
ครับเราถือว่าเราเจตนาดีที่แบบ อยากจะช่วยงานสานต่อให้คุณป้าสำเร็จนะครับ
อืม
ก็หลังจากนั้นมาก็ปรากฏว่าพี่ๆที่มาทำงานกลางดึกก็ไม่เจอนะครับเวลาเขาปิดบัญชีกันดึกๆอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เจอเหตุการณ์แปลกๆอีกแล้ว
อืม
นั่นก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมที่ได้เข้าเวร
ค่ะ
เมื่อมีครั้งแรกครับก็มีครั้งต่อๆมาครับ
หลังจากจบ
ต่อค่ะ
ครับ
เคสของคุณป้าทำบัญชีต่อด้วยอะไรฮะคุณคิง
ครับผม หลังจากนั้นนะครับครั้งที่2ผมเข้าเวรครับผมคราวนี้ผมก็ เตรียมตัวมากขึ้นนะครับเตรียมตัวมากขึ้นด้วยการหลีกเลี่ยงชั้น3ครับ
อืม
หลีกเลี่ยงชั้น3แล้วทีนี้ผมก็เลยแบบถึงเวลา4 ทุ่มผมก็เดินตรวจอาคารเรียบร้อยทีนี้ก็ อาบน้ำรีบอาบน้ำนะครับเร็วๆขึ้นมา แล้วก็เข้ามา ทำงานรอเวลานะครับรอเวลาประมาณเที่ยงคืนก็คือตอนนั้นก็จะต้องมีการตรวจอาคารอีกครั้งหนึ่งได้รับบีฟมาว่าต้องตรวจอาคารเที่ยงคืนอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยรอรอ แล้วก็นั่งทำงานไป ในระหว่างที่นั่งทำงานอยู่นะครับ ห้องทำงานผมเนี่ยประตูจะเป็นกระจก
อืม
ผมโต๊ะทำงานผมจะเยื้องๆกับประตูสักนิดหนึ่งพอมองชำเลืองไปปุ๊บก็จะเห็นทะลุไปข้างนอกได้
ครับ
ในระหว่างที่ผมกำลังพิมพ์งานตรวจงานถ้าเวลาไปเนี่ย สักพักหนึ่งผมก็เห็นคนเดินมา แวบๆเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแต่งตัวเหมือนพี่ๆแรงงานนะครับ
ครับ
ที่เขาจะแบบ ใส่เสื้อลายสก๊อตมีหมวกคลุมด้วยประมาณนี้ผมก็บอกเอ๊ะใครมาเดินบนอาคารทำไมเขามาเดินตอนนี้ได้ผมก็เลยลุกขึ้นไปดูพอลุกขึ้นไปดูเหมือนเขาวิ่ง
อา
วิ่งไปผมก็เลยเปิดประตูตามไปก็เห็นวิ่งไปชั้นหนึ่งผมคิดว่าเออคง พี่ชั้นหนึ่งคงพี่ๆคงจัดการแล้วมั้งก็เลยไม่ได้อะไรก็เลยมานั่งทำงานต่อสักพักเขาก็เดินมาอีกรอบนึง ผมก็เลยมองว่าคืออะไรยังไงกันแน่แล้วสิ่งที่เขาทำก็คือเขาค่อยๆก้มตัวลงมาเหมือนก้มลงส่องเราอะครับ
ครับ
ผมก็เลยก้มตามผมนั่งอยู่บนเก้าอี้ก็ค่อยๆก้มตัวลงไปโน้มตัวลงไปหาพื้นเขาเองก็ยืนอยู่แล้วก้มตัวลงมาเหมือนกันก้มตัวลงมาจนกระทั่งหัวเขาเนี่ยจดอยู่ที่พื้นนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมตกใจมากเพราะ ขาเขายังตั้งตรงอยู่แต่ตัวเขาพับครึ่ง
อา
พับครึ่งแล้วบิดหันหน้ามาทางผมซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่สรีระคนทั่วๆไปจะสามารถทำได้ครับเท่านั้นเองผมก็ลองเฮ้ยใครอ่ะ เขาก็ดึงตัวเองขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปผมก็วิ่งตามลงไปถึงชั้นหนึ่งปรากฏว่าก็ไม่มีใคร แล้วผมก็เลยเดินไปหา ห้องที่เข้าเวรอยู่ข้างล่างแล้วบอกว่าพี่ขอดูกล้องหน่อยได้ไหม
อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นในกล้องคือ เห็นผมเดินออกมาจากห้อง วิ่งลงมาผ่านบันไดแล้วก็วิ่งมาที่ห้องโถงชั้นหนึ่ง คนเดียว แต่สิ่งที่ผมเห็นคือเขาวิ่งอยู่ข้างหน้าผมแล้วผมวิ่งตามอะครับจนกระทั่งเขาหายไปลับตาหาไม่เจอ
อืม
นี่ผมก็เลยแบบ อาการไม่ดีแล้วท่าทางไม่ดีผมก็เลยเข้าไปที่ห้องล็อกห้องแล้วก็ไม่ทำงานแล้วครับนอนนอนจนกระทั่ง
อืม
ผมก็พยายามเข้าเวรมาอีกหลายๆครั้งนะครับจนเวลาผ่านไป 4-5 เดือนคือผมจะเข้าเวรเดือนละ1 ครั้ง
ครับ
ผมเองก็เก็บความสงสัยไม่ไหว ก็เลย ไปถามพี่ๆที่ทำงานว่าพี่ผมขอถามหน่อยครับว่าที่ทำงานเรามีตำนานไหม
อืม
แกก็หัวเราะแล้วบอกว่า เจออะไรมาหลังก็บอกพี่เล่ามาก่อนครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง พี่ก็บอกว่าถ้าจะมีตำนานเนี่ยที่เนี่ยมีอยู่ตำนานหนึ่ง ที่โด่งดังที่สุดก็คือตอนที่ก่อสร้างอาคารเนี่ยอาคารของเรามี4 ชั้น
อืม
เขาก็มีแบบแปลนมาว่าจะมีลิฟต์เพราะว่ามัน4 ชั้นอาจจะเดินไม่ไหวกัน
ครับ
และระหว่างที่ทำการก่อสร้างมีพี่แรงงานผู้หญิง เป็นแรงงานต่างชาตินะครับเขาตกลงมาจากชั้น4ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ค่ะ
หลังจากนั้น ช่องลิฟต์นี้ก็ถูกปิดด้วยประตูล็อก หลังๆมาก็ถูกผู้บริหารเนี่ย สั่งให้ก่อปูน ปิดฉาบให้เรียบร้อยจนไม่เหลือร่องรอยของการเป็นปล่องลิฟต์เพราะ ก่อนหน้านั้นผู้พี่เล่าว่าเคยเห็นเคยพบเจอพี่ผู้หญิงที่เสียชีวิตเนี่ยมาเดินอยู่ในอาคารบ่อยๆแล้วเขาก็มักจะพูดคำคำหนึ่งซึ่งตอนนั้นทุกคนก็ยังไม่รู้ครับ ว่าคำคำนี้คือแปลว่าอะไรเขามักจะพูดคำว่า ใบสเต ใบสเต
ฮะ
แปลว่าอะไรคะ
ผมก็สงสัยว่าคำนี้คืออะไร
<coughs>
ใบ
ฮะ
ผมก็ไปค้น Google
ใบสติ
ไปสเตะ
เราอาจจะออกเสียงไม่ชัดเจนนะครับ
ใบสเตะ
ฮะ
แต่ว่า พอไปค้น Google Translate ปุ๊บคำนี้แปลว่า หิว
อ๋อเป็นภาษาอะไรคะ
เป็นภาษาพม่าครับ
อืม
อ่า หิว พอเรา
หิว
อ่ะ
เจอคำตอบแล้วยังไง
โอเค
ทีนี้พอเจอแบบนี้ปุ๊บผมก็เลย เข้าเวรครั้งต่อไปผมก็เลยเตรียมครับเตรียมธูปกับผลไม้ไปด้วย พอเตรียมธูปกับผลไม้ไปด้วยผมก็ จุดบอกเขาบอกว่าถ้า เป็นพี่คนนี้จริงๆซึ่งรุ่นพี่บอกผมว่าเขาตั้งฉายาเขาว่าชื่อพี่มะขิน ก็ถ้าเป็นพี่มะขินจริงๆขอให้มาแสดงให้ผมเห็นนะครับมากินผลไม้ที่ผมไหว้
อืม
คืนนั้นพอถึงเวลาเที่ยงคืนผมก็นั่งรอเลยครับจุดธูปแล้วก็เอาผลไม้วางไว้หน้าห้องพอถึงเวลาปุ๊บ
อืม
เขามาจริงครับ
อุ๊ย
เขามาจริงเขาก็ยืนหน้าห้องแล้วก็ผมไม่ได้ยินเสียงแว่วๆผมก็แบบค่อยๆเดินไปดูแล้วก็บอกว่ากินเถอะพี่ ไม่ต้องหิวไม่ต้องหิวกินเลยผมอนุญาต แล้วเขาก็เดิน เราเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเขาเดินมาแสงมันจะสลัวสลัวครับแล้วเขาพูดว่า ไปสเตไปสเตแล้วก็เดินมาแล้วก็มานั่งยองๆ แล้วก็หยิบ เครื่องไหว้ที่เราไหว้เขาอยู่ตรงหน้าห้องผมหลังจากนั้นผมก็โอเค ยืนมองสักพักหนึ่งเขาก็เป็นภาพเลือนหายไปผมก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ พยายามครับพยายามที่จะทำบุญให้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสได้ไปเล่าให้ผู้บริหารฟังจนท่านบอกว่าน่าจะต้องทำบุญและปกติทำบุญประจำปีอยู่แล้วแต่เป็นการทำรวมๆ
อืม
แต่ตอนนั้นผู้บริหารท่านก็เลยบอกว่า งั้นเรามาทำเฉพาะให้เขา คนคนนี้ ดีกว่าแล้วหลังจากที่ทำบุญเป็นการทำอุทิศส่วนกุศลโดยเฉพาะให้เขาก็ปรากฏว่าคนที่มาเข้าเวรหลังก็ไม่มีใครพบเจอเขาอีกเลยครับ
อืม
อื
ใครพบเจอเขาอีกเลยเว้นอย่างเดียวแต่ว่า
ม
คือ
มีน้องที่ทำงานด้วยกับผมเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาไปเข้าเวรแล้ว เขาขึ้นไปตรวจที่ชั้น4ซึ่งเป็นดาดฟ้าน้องเห็นว่ามีคนคนหนึ่งมานั่ง อยู่ตรงระเบียงไม่ใช่ระเบียงครับเป็นดาดฟ้ามันจะเป็นขอบขึ้นไปด้านบนนะครับที่กันตก
ครับ
นั่งอยู่น้องก็เลยตกใจแล้วก็วิ่งไปแบบย่าครับจะไปนั่งตรงนั้นมันอันตรายเข้าไปกัน3คนปรากฏว่าพอเขาวิ่งไปใกล้ๆที่จะบอกว่าอย่าไปนั่งตรงนั้นมันจะตกลงไปอันตรายเพราะมันตึก4ชั้นมันสูง ปรากฏว่าคนคนนั้นก็กระโดดลงไป แล้วน้องสามคนก็มองตามเห็นเขากระโดดลงไปถึงข้างล่างแล้วนี่ก็เลยรีบวิ่งลงไป
อืม
พอไปถึงข้างล่างคิดว่ายังไงต้องบาดเจ็บแน่นอนจะต้องเรียกรถพยาบาลนะ ไม่มีร่องรอยใดๆ ข้างล่างแม้แต่นิดเดียว
อ
อืมื
ม
หลังจากนั้นทุกคนที่เข้าเวรก็ปริมาณคนเข้าเวรจากเดิม30คนก็ถูกลดลงเหลือ10คนเฉพาะคนที่ใจกล้าเท่านั้น ขอแทนเวรขอจ้างเวรกันทั้งนั้นเลยครับ
อ่า ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
รวยเพีย
กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X